สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ก็จะเป็นการรีวิว ไอ ดี ที่ สองร้อย แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขายมาจนถึง สองร้อย ไอ ดี แล้ว ก็ใช้เวลาหลายเดือนอยู่พอสมควรนะครับ กว่าจะถึง สองร้อย ไอ ดี นะครับ ก็พิเศษหน่อยละกันนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่ สองร้อย นะครับ ก็จะเป็นยศหนึ่งดาวน้ำเงินนะครับ มีปืน เอ็ม สี่ ทองนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวนี้ชนะ สองหมื่นห้าพัน นะครับ แพ้ สองหมื่น วี อาร์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิว เรท หนึ่งจุดสอง Mission หนึ่งพันเอ็ด นะครับ ความแม่น สองเปอร์เซ็นต์ Survive ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Headshot หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ก็สถิติสวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับยศหนึ่งดาวน้ำเงินนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ หกหมื่นแปดพัน นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูของแต่งตัวกันต่อนะครับ จะเป็นดูมหนุมานนะครับ เหลืออีกห้าสิบเก้าวันนะครับ เหลือประมาณสองเดือนนะครับ ที่เหลือก็รองเท้านะครับ สี่สิบสี่ วันนะครับ หน้ากากลายพรางหน้า สามสิบสาม วัน ซองปืนพกนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า วันนะครับ มีแว่นให้อีก แปดสิบสาม วันนะครับ ก็พอเล่นอยู่นะครับ ในระยะเวลา สอง เดือนนี้นะครับ ก็ปืนโดยรวมก็ถือว่าเป็นมีปืนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้มาเริ่มกระบอกจากกระบอกแรกนะครับ จะเป็นบวกหก พี เอส จี วัน ธรรมดานะครับ พี เอส จี ดำนั่นเองนะครับ เอ็ม สี่ ทองนะครับ ทีเด็ดของตัวนี้ก็คืออยู่ที่ เอ็ม สี่ ทองนะครับ เอ เค เจ็ดสี่ Silent นะครับ Red ยู ซี นะครับ เอฟ เอ็น นะครับ Hono พี เอส จี วัน นะครับ Infinity เอ ดับเบิลยู พี Infinity เอ สาม นะครับ พี เก้าสิบ เอ็ม สิบหก เอ สอง นะครับ ปืนเงิน เอ็ม สี่ เงินนะครับ สองกระบอก Predator เอ เค ของยศหนึ่งดาวนะครับ เจ เทค เอ็ม สองร้อย Unicorn เอ็ม สี่ นะครับ พี เอส จี ดำ เอ เค สองร้อย ลายม้านะครับ เอ็ม สี่ สีน้ำเงินนะครับ Red Farmart เอ เค เจ็ดสี่ นะครับ พี เอส จี วัน ลายม้านะครับ Firebird พี เอส จี วัน Champion พี เอส จี วัน นะครับ X มา เอ เอ็น เก้าสี่ ปืน เอ เค นะครับ ลายครบรอบ เจ็ด ปีนะครับ โรถ เอ เค นะครับ ลาย เอ เค ลายกุหลาบนั่นเองนะครับ โรถ พี เอส จี วัน เอ วัน เอ เค สองร้อย ต้นกระบอกนี้จะเป็นบวก สอง บี นะครับสำหรับสกรู เอ็ม สี่ นะครับ เป็นบวก สอง บี หิมะนะครับ ก็สวยงามนะครับ บวก หนึ่ง เอ็ม สี่ หมดศูนย์นะครับ เอ็ม สี่ ดำ พี เอส จี วัน เอ วัน นะครับ บวก สี่ คิดซูเปอร์ บี Unicorn เอ็ม สี่ นะครับ บวก แปด เอ็ม สี่ ดำนะครับ สไนขาวนะครับ ร้อยนัด ดาคูนอฟ สไนเก็บเสียง โอซาก้า พี เอส จี วัน ก็หายากนะครับ เอส วี เก้าแปด ก็หายากเหมือนกัน สกู เอ เค เจ็ดสี่ นะครับ Raptor เอ็ม สี่ Devil ยู แซด ไอ นะครับ Evil Galil ร้อยนัดทองนะครับ มีปืนทองสองกระบอกนะครับตัวนี้ โปร พี เอส จี วัน นะครับ หรือสไนเลือดนั่นเองนะครับ บวกหก เอ็ม สี่ เลือดนะครับ โปร เอ เค ตระกูลเลือดครบเลยนะสามกระบอก ปืนพก เอ็ม เก้า สี่ ห้า ซี นะครับสองกระบอก แบ็คบาเลต้านะครับก๊อก พกคู่เงินของยศ สามดอกนะครับ อ่ะต่อกันนะเมื่อกี้พักกินน้ำมานะครับปืนเยอะเหลือเกิน ซองดำนะครับพกทองนะครับไวเปอร์ เอ็ม เก้า สี่ ห้า ซี ก็หายากนะครับพกคู่ดำลูกโม่นะครับลูกซองดำลูกซองกำนันก็มีนะครับพกเงินนะครับมีขวานถึงขวานทองแดงนะครับ มีระเบิดให้ทั้งหมดสี่ชุดนะครับ มาดูกันที่เกมไอเทมกันต่อนะครับสำหรับเกมไอเทมจะเหลือเป็นเปลี่ยนอาวุธไว้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองวันเลยนะครับก็ประมาณอยู่สี่เดือนนะครับก็หลายบาทอยู่เหมือนกันนะครับป้องกันทีมเก้าสิบห้าวันนะครับเก็บอาวุธสี่วันชื่อสีหนึ่งร้อยสี่วันนะครับ อี พี Package เจ็ดวันหนึ่งกล่องนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับ เอส พี มีอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับหรือประมาณแสนห้านั่นเองนะครับ ก็ ไอ ดี นี้นะครับยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่ สองร้อยนะครับยศหนึ่งดาวน้ำเงินนะครับมี เอ็ม สี่ ทองปืนเยอะพอสมควรนะครับ ปืนตระกูลเลือดครบสามกระบอกเลยนะครับใครที่ สนใจนะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับผ่าน Facebook และ ไอ ดี เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับก็ตัวนี้ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เอกสารครบทุกตัวนะครับที่ขายสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ